ครับชุดการแสดงเราก็ยังมีอีก 4-5 ชุดด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมี ชุดการแสดงมีสุนัขตำรวจนะครับจะมาโชว์ความสามารถด้วยนะครับพร้อมแล้วก็พบกับ กายกรรม ตัวม้วนหน้าครับ เอ้า ไปแล้วนี่ม้วนไปแล้วครับ เข้าแถวม้วนหน้า ถึงไหมครับ
หลังจากม้วนหน้านะคะก็จะเป็นการม้วนหลังนั่นเองนะคะ
ม้วนหน้าแล้วก็ต้องม้วนหลังกลับครับ ต่อไปม้วนหลังครับ
ม้วนหลังเลย
นักยิมนาสติกรุ่นจิ๋ว ม้วนหลังมาเลยครับ1คนที่2คนที่3ม้วนไปแล้ว <laughs> เราก็บอกกลับทางหน้าก็ได้
ต่อไปจะเป็น6สูงสะพานโค้ง
หกสูงสะพานโค้งเรามาดูนะครับว่าหกสูงสะพานโค้งจะเป็นยังไง นักยิมนาสติกรุ่นจิ๋วไปแล้วครับ หกสูงสะพานโค้ง มีเซนิดหน่อย หกสูงสะพานโค้งนี่ นะครับ แข็งแรง หกสูงสะพานโค้งคนที่2ครับ อึ๊บอ้าว น้องบอกว่ามารอนาน เอาชุด2อึ๊บนี่ขึ้นแล้วนะครับ รอบที่3ขึ้นไปขึ้นครับ ขึ้นมาแล้วอ้าวผ่านไปนะครับครับสปริงมือลังกาหน้าอ้าวไปแล้วครับสปริงมือปุ๊บนี่ คนที่2ครับม้วนลิงกี่คนครับ แย่งกันเลยนะครับพอม้วนลิงนี่ ไปแล้วครับลิงม้วนไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับม้วนลิงครับ ลิง2ตัวไปแล้วครับนี่เอาหลุดครับหลุด รอหน่อยรอหน่อยโอ้ ออกข้างนิดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดูลิงตัวผู้บ้างครับช้างครับเดินช้าง เรามาดูนะครับว่าช้างเดินยังไง นี่เป็นการโชว์ยิมนาสติกจากชมรมยิมนาสติกจากหลังสวนนี่ เดินช้างครับช้างมาแล้วครับ ช้าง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  โอ้มีงวงมีงาหางช้างอยู่ตรงไหนครับหางช้าง นี่ไปแล้วครับไปแล้วมีทั้งช้างตัวเล็กช้างตัวใหญ่ โอ้ นี่นะครับนี่เขาเรียกว่า ม้วนหน้านะครับม้วนหน้าคนที่1คนที่2ขึ้นไปครับเอาช่วยเชียร์นะครับขึ้นไปครับม้วนหน้าขึ้นนะครับนี่ใช้โต๊ะโรงเรียนอุปกรณ์ง่ายๆ6 3 เศร้า6 3 เศร้าใช้โต๊ะเป็นยังไงครับ6 3 เศร้าไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับค้างอยู่นะครับ นี่6 3 เศร้า5คน6 3 เศร้า5คนนะครับมาดูชุดการแสดงชุดนี้คนที่2คนที่3คนที่3ไหวไหมครับคนที่4ไหวแล้วครับอ้าวคนที่5ปิดท้าย นี่ สุดยอด อ้าวผ่านไปนะครับนี่ด้วยความเรียบร้อยน้องก็ต้องลองดูว่านี่ถ้าจะกระโดดไม่ข้ามนี่จะกระโดดมันแล้วมันเป็นยังไงนะถ้าไม่ข้ามทีนี้จะกระโดดได้ข้ามแล้ว เอ้านี่ นะครับครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
ค่ะซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะผู้ฝึกสอนนะคะก็คือคุณกฤษดาดวงสกุลนะคะเป็น ไปรษณีย์ปากน้ำหลังสวนนั่นเองนะคะผู้สนับสนุนนะคะก็คือสพตปากน้ำหลังสวนเทศบาลปากน้ำหลังสวนนะคะแล้วก็โรงเรียนวัดสว่างมนัสแพรสุริยาปากน้ำหลังสวนนั่นเองนะคะ
ไปรษณีย์ปากน้ำหลังสวนครับ ขอเสียงมือดังๆเลยนะครับ แต่ นี่คือผู้สนับสนุน